จะให้ขอบคุณหรือว่ายังไงดีเนี่ย มีคนมาแอบซักผ้าให้เนี่ย สวัสดีนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเข้าโหมดธรรมชาติ เป็ดไก่ร้องเหมือนเดิมค่ะ ฟังเสียงไก่ไปด้วย ฟังเสียงอีจุบุคือน้องหมา มาดูเสื้อผ้าตัวนี้แห้งแล้ว สินำเลียดากคนที่มันมาหลอยซักผ้าให้กันหน้านี่ ดูนี่ อันนี้ของแม่ว่า ประมาณนี้ คนเราอยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ดีวันหนึ่งมันก็ต้องดีวันหนึ่งจนได้แหละเนาะ เนี่ยเขาซักผ้าให้ โอ้ย ขอบใจเด้อลูกชาย ขอให้เจริญเจริญ เจริญรุ่งเรืองเด้อ เฮ็ดหยังก็ทำมาค้าขึ้น บ่ว่าแต่ลูกสาว ไปหาลูกสาวก็กินอิ่มหนำสำราญ ไม่อดไม่อยาก อยู่กับลูกชายก็อิ่มบ้างอดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไปทางใดสินำดมดากมันเนี่ย อันนี้เป็นเสื้อผ้าพี่ดุษณี ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนลค่ะ นี่ เขานึกยังไงก็ซักผ้าให้เต็มเลย เห็นแล้วก็อ่อนซ้อน อยากนำดมดากเบิ่งเด้ บางคนสิว่า เอ้า บ้านพี่ดุษณีขายผ้ามือสองละบ่เด้อ เนื่องจากพี่ดุษณียากคือตาเห็นนั่นล่ะ บ่ได้ซักได้หยัง เขาเห็นล้นตะกร้า เขาก็เลยเก็บมาซักให้ เอ้า ก็ดี ขอบคุณหลายๆ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าได้ช่วยเหลือเจือจุนกันไป กำลังแรงใจมันก็มีต่อสู้ จุบุ จุบุ จุบุมมานี่ จุบุม นี่ไง บอกให้พี่ดุษณีเจอหมาก็ถ่ายหมา เจอไก่ก็ถ่ายไก่ นี่ไง จุมบุม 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 นี่ นี่ จุมบุม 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 ดูมือมัน นี่ จุมบุม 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 นี่น่ารัก เออ น่ารัก น่ารัก หมาตัวเมีย คุยกับหมากับแมวไปเรื่อยเปื่อย ให้พ้นไปวันๆ หนึ่งเป็นงานของเราประจำหลักหน้าที่ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ น้องๆ ค่ะ ที่อันแนะนำให้ทำคลิป ดูจุ่มบุ่ม เดี๋ยวคุยกับหมาสักนิดนึง ไปไหนกันหมด เนี่ย มันก็จะมาเลียเรา มันก็จะมาเฟีย มากอดมาโอเฮาอยู่นี่แหละ อ้าว จุ่มบุ่ม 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 แต่ที่แน่ๆก็จะไปต่ออีก นู่นแหละไปสวนผักนั่นแหละ ไก่ก็ขันไก่เอาต้มเปื่อยๆสดบ่ต้มดอกบ่กินไก่บ่กินไก่ นี่ไง ใช่อะไรหรอกทำคลิปนี้มาคือดีใจมีคนแอบมาซักผ้าให้ก็ไม่ใช่อื่นไกลหรอกลูกชายแหละ นี่ เก้าดีสิบดี วันดีคืนดีอารมณ์ดีเขาก็ทำให้นะผู้ชายนะเนาะ เป็นผู้ชายก็ทำให้แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวก็จะไปต่อ ขอบคุณนะคะน้องๆขาคลิปนี้สนุกสนานเฮฮากันไปไม่มีสาระอยู่แล้วล่ะเพราะว่าข่าว เราไม่นำมาเสนอ ก็บอกให้ถ่ายคลิปถ่ายหมาถ่ายแมวไปไม่ดุษณีก็ถ่ายแมวถ่ายหมาไป นั่นแหละมาซักผ้าตากผ้าไปตามเรื่องตามราวไม่ได้ซักเองหรอก มีคนเขาซักให้ถึงได้ดีใจไงถึงได้ทำคลิปนี้มาจะนำดมดากมันไปทั้งใดสันเดวา อันนี้มาจากต้นสะเดาแล้วก็มาเจอเสื้อผ้าโอ้มันชื่นอกชื่นใจทำให้เรามี ชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นเหนื่อยแล้วก็ทน แม่นบัวพี่น้องขาเอาคลิปนี้ไม่ได้ไม่รู้ว่าได้กี่เวลานาทียังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะดุษณีสปาชาแนลเดี๋ยว แอบถ่ายจุ่มบุ่มก่อน อีน้องจุ่มบุ่มถ้าเราไม่ไปเรียกมันมันก็จะเล่นตามภาษามันนั่นแหละ จุ่มบุ่ม จุ่มบุ่มก็ของุ่มเบิ่งแน่ ถ้าเราจับต้องตัวมันมันก็จะดิ้น ถ้ามันไม่โดนยาเบื่อมันก็คงจะอยู่กับเราได้นานนะส่วนมากเลี้ยงมาอย่างเงี้ยก็อยู่ไม่ค่อยได้นานหรอกจะโดนยาเบื่อมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยดู จุ่มบุ่มเอ้ย จุ่มบุ่มเอ้ยจุ่มบุ่ม น้องจุ่มบุ่ม เดี๋ยวจะมาจบกับอีน้องจุ่มบุ่มนี่แหละ ก็ตั้งใจชื่อแล้วน้องกาฟิวก็เรียกย่าย่า ซื้อจุ่มบุ่มเด้อ อะจุ่มบุ่มกับจุ่มบุ่ม ไป จบอยู่ที่จุ่มบุ่มไม่ได้แล้วเนี่ยมันตามมาเฟีย จุ่มบุ่ม มันอยู่ตรงนี้กับเงามืดหน่อยอ้าวดูมันดูมันจุ่มบุ่ม ไปนั่งดูเฉยๆเดี๋ยวจะจบที่จุ่มบุ่มแล้ว ไม่ต้องตามยายมา จุ่มบุ่ม จุ่มบุ่ม มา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  นู่นก็ไก่นี่ก็จุมบุ่มน่ารักค่ะ คิดเป็นหัวใจพลังบวกมีแต่ความน่ารักน่ารักวันนี้ จุ่มบุ่มจุ่มบุ่มจุ่มบุ่ม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เริ่มแล้ว เริ่มจะคันแล้วเดี๋ยวจะต้องโทรเรียกคนที่เขามาฉีดหมัด ประจำน่ะมี ฉีดหมัดฉีดหมามีตามมีจุ่มบุ่มคุยกับหมา คุยกับหมาหมาเรียกปาก ไป ไปใกล้ๆ ถ้าเราพูดไม่รู้เราพูดอะไรนะมันก็เนี่ย จะวิ่งมาหาเราเราก็จะคอยหลีกมัน ถ้าเราพูด มันก็จะนั่งอ้าวอ้าวนี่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  ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเรียกมันมาใหม่ จุมบุจุบุจุบุจุมบุมจุมบุมจุมบุม ไปมันจะไปถึงไหน ส่วนมากก็จะไปนอนในห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำมันเย็น จุบุจุบุจุบุ จุบุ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 นี่ มันน่าจบตอนนี้เนาะจุบุมเนาะ ดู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 จะแอบดู อ้าวไก่คันอีกแล้ว เป็นธรรมชาติบ้านป่าบ้านดง มีหมาแล้วมันก็ต้องมีไก่เป็นของคู่กันเนาะ จุบุมจุบุมจุบุมมา หันมา ยายจะลงแล้ว ไอ้จุ่มบุ่มจุ่มบุ่มไม่ลงสักทีพอเขาทำท่าน่ารักให้ แล้วก็ไม่ลงมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อยู่ไกลเหลือเกินมา เร็วมาเร็วมาเร็ว